สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซ่บโชว์
แซ่บโชว์ยามบ่ายแบบนี้นะคะ กับแขกรับเชิญที่แซ่บๆนะคะ แล้วก็เคล็ดลับอาหารอร่อยๆ วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะ อาหารเนี่ยใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการรักสุขภาพต้องติดตามด้วย
อื มถูกต้องแล้วค่ะ
นะคะ
ตอนนี้เทรนด์สุขภาพกำลังมาแรงนะคะแต่ว่าเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนดีกว่าลูกคุณน่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอเรื่องเนี้ย
เฮ้ยสอนยังไงถามจริงนะ ให้แบบเป็นเด็กเก่ง
อืม
เป็นเด็กกล้า เป็นเด็กแบบทำได้ทุกอย่างเลยอะ ทำไงอะ
โจสอนยังไงอะมีแต่คนมาถามเหมือนกันนะว่าเออหนิงสอนลูกยังไงทำไมถึงแบบว่าเขากล้าพูดกล้าที่จะคิด
อ๋อ
คือเหมือนเวลาเราเราคุยกับเขาทุกๆวันเนี่ยเราก็จะจะถามเพราะว่าเวลาเขาทำแบบนี้เขาคิดอะไร
อืม
คือจะถามเยอะแล้วก็คุยกับลูกเยอะ
อ่ะ
แล้วก็แบบทำทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเขาได้ใช้ความคิดจะผิดจะถูกให้ทำออกมา ถ้าทำออกมาแล้วผิดเดี๋ยวค่อยบอกว่าผิด
อืม
ความลับ
แต่ถ้าทำออกมาแล้วถูกก็ปล่อยเลย
อ๋อแต่แบบน่ารักมากอ่ะ
เออเนาะ แต่เทปเนี่ยมีแต่คนบอกว่าฮามาก
สุ ด
สุดสุดเพราะว่าพี่เปิ้ลนี่เขาก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมาก
จะไม่บอกใครนะโอเคไหม
ๆค่ะ
นะ ถ้าใครได้ดูแล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ย ต้องไปดูกันเพราะเทปนี้บอกเลยว่ามันแล้วก็จะได้รับเสียงหัวเราะไป ใครกำลังเครียดๆอยู่นะ ดู Little Nirin เทปนี้รับรองว่าฮากระจาย
คนสุดท้าย
ไปดูบี
อ่ะ
ที อาร์ เลยดีกว่าไป
ที่กุมความลับของนิรินไว้
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นแฟนกัน
อ๋อเป็นเพราะว่าป้าเปิ้ลพลาดค่ะ
อ่ะทำถึงเป็นแฟนกัน แม่แม่จูนกับพี่เปิ้ลเนี่ยเกิดจากความรักค่ะเรารักกันเราก็เลยเป็นแฟนกัน
เหรอคะ
พ่อแม่หนูไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะพ่อแม่หนู
เอาพ่อแม่คะ
ไม่รักกันก็มาเป็นแฟนกันเลย
อ้าวคำถามเรื่องของเราแต่กลับเอาพ่อแม่ของตัวเองมาเผาได้
เผา
อันนี้ชอบจังเลยเออ
ไปดู
พ่อหนูดูในมิวสิกวิดีโอ
ก็เลยไปเจอแม่ในเล่นมิวสิกวิดีโอก็เลยรักแม่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้รักค่ะคือไปเจอแม่เห็นว่าสวยก็เลยแต่งงานค่ะไม่ได้รักค่ะ
นั่นแหละ
โอ
ยังยังอีกไม่ได้รักค่ะ
้ เรามีความรู้สึกว่าทำไมช่างเหมือนครอบครัวเราเหลือเกิน
<laughs>
เราก็ไม่ได้รักเขาก่อน
อ้าวอีนี่
แค่เห็นว่าสวยก็เลย
ทำไมตอนจีบไม่เห็นพูดแบบนี้เลย
ฮะ
ตอนจีบไม่เห็นพูดแบบนี้เลย
อ้าวพูดก็อดดิ
Little Nirin
แสบมากอะ
มิวมิวสิกวิดีโออะไรทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยนะ
ไปแอบเปิดดู YouTube โดยไม่ให้พ่อแม่รู้หรือเปล่า
ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่านิรินรู้ด้วยว่าแม่เคยเล่นมิวสิกวิดีโออันนี้ก็คือไม่ไม่รู้เลยเหมือนกันนะ
นั่นไง แล้วคือเมื่อกี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้ฟังไม่ชัดคืออะไรอะคือบอกว่าไม่ได้รักแต่แม่สวยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ แม่สวยก็เลยมาจีบเออเขาว่าอ้ย่างนั้น
โอ
แล้วครอบครัวพี่เปิ้ลก็บอกว่าครอบครัวเขาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยต้องบอกว่า
ย อื
อี พีนี้สนุกใครกำลังเครียดไปดูเลยนะคะ
ม ค่ะ
ที่ Little Nirin นะคะทาง ไลน์ ที วี นะคะ
คำถามเรื่อง
ที วี ดอท ไลน์ ดอท มีสแลชลิตเติ้ลนิรินค่ะ
แต่กลับเอาพ่อแม่ของตัวเองมาเผาได้
และที่สำคัญตอน
ค่ะ
อันนี้ชอบจังเลย
นี้ใครที่ชอบโหลดพวกสติกเกอร์หรือซื้อของใน ไลน์ ที วี ต้องติดตามเพราะว่าถ้าดู Little Nirin นะ
ค่ะ
แค่กดลิงก์เข้าไปดูนะคะสองคลิปเท่านั้นเราก็จะและกดหัวใจด้วย
กดไลค์เข้าไปเลยสองคลิปได้ point นะคะสาม point
นะกดไลค์ด้วยนั่นแหละได้ point สาม point เอาไปแบบว่าสะสมเพื่อไปไปซื้อสติกเกอร์ไปซื้อของอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
อย่าลืมนะคะ
ค่ะ แล้วถ้าบอก อี พี ต่อไปนะคะแขกเป็นนางงามระดับโล
ค่ะ โอ้ อชีอยากเป็นนางงามชีอยากมงลง
คุณปอยจริงเหรอหมายถึง
เออชีอยากเป็นนางงามตอนนี้ใช่
นิรินนั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
อี พี หน้าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเจอน้องปอยแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
น้องปอยตรีชฎานะคะ
ใช่แล้วแต่แขกรับ อุ้ยคุณผู้ชมคะกำลังดูสนุกเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากดูอะไรสนุกสนุกแบบนี้นะคะ กดที่นี่เลยค่ะ Subscribe Orange Mama ค่ะ